สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำต้มจืดฟักใส่กระดูกหมูค่ะ ค่ะ ก็จะมีฟักหอมนะคะ กระดูกหมูค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ เก๋ากี้ค่ะ เห็ดหอมค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส เกลือ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาหั่นฟักค่ะ ล้างทำความสะอาดปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะ ประมาณนี้ค่ะ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ค่ะ จากนั้นหั่นกระดูกหมูค่ะ กระดูกหมูเลือกเอาที่มีเนื้อเยอะๆนะคะ เนื้อเยอะๆ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ พักไว้ค่ะ ส่วนเห็ดหอมเราก็หั่นเป็นท่อนๆนะ เห็ดหอมแห้งนะ ไปแช่น้ำจนนิ่มนะคะ หั่นเป็นพอดีคำค่ะ ส่วนรากผักชีกระเทียมพริกไทยให้เราไปบุบพอแตกนะ บุบพอแตกๆ ผักรากผักชี พริกไทยก็เอาไปบุบพอแตก ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ เราจะตุ๋นกระดูกหมูให้เขานุ่มก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นหั่นผักชีต้นหอมรอค่ะ หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ส่วนเก๋ากี้นะคะ ให้เรานำไปล้างก่อนนะ ก่อนที่จะนำมาใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะซื้อมาใหม่ๆ แล้วก็ก่อนจะทำอาหารให้เรานำไปล้างสักหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ เราก็ตุ๋นมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ กระดูกหมูก็เริ่มนุ่มแล้วนะคะ ค่ะ มีฟองช้อนฟองออกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่ฟักลงไปค่ะ เห็ดหอมค่ะ ค่ะ เก๋ากี้ค่ะ เรานำไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ ค่ะ เราก็จะตุ๋นไปจนกว่า ทุกอย่างจะนุ่มดีนะคะ ค่ะ ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกนุ่มดีแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมดูค่ะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็จะใส่ ผักชีเลยค่ะ กระเทียมเจียวค่ะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะตักเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ต้มจืดฟักกระดูกหมูแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ